MONALIZ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือรายการ
แม่เข้าครัว
ซึ่งรายการนี้นะคะ เราทำขึ้นมาเพื่อรวบรวมสูตรต่างๆในการทำอาหารเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองค่ะ และเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยเป็นเมนูคอหมูย่างจากหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดที่แม่เราเนี่ยคิดสูตรขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นขั้นตอนการหมักคอหมูย่าง เราก็จะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนชา รสดีสองช้อนชา แล้วก็น้ำมันหอยอีกหนึ่งช้อนชาครึ่ง จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีกับคอหมูย่าง ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรของที่บ้านเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปทำตามเนี่ยก็สามารถปรับสูตรได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องระวังเรื่องของน้ำตาลด้วย เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยจะช่วยทำให้คอหมูย่างเรานะคะ มีสีที่สวยขึ้น แล้วก็ทำให้มันไหม้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้คอหมูย่างเราเนี่ยไหม้ได้นะคะ พอเราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่ากล่องสักนิดนึงให้มันเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา สามสิบ นาที แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเข้าเนื้อมากขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าให้แช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำคอหมูย่างของเราลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าเกิดว่าเรามีคอหมูย่างหลายๆชิ้นนะคะ อย่าวางให้มันซ้อนกัน เพราะว่าในส่วนที่มันซ้อนกันเนี่ยมันจะโดนไฟได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำให้ตรงนั้นอาจจะสุกไม่พร้อมเพื่อนนะคะ ในรอบแรกนะคะ เราจะอบใช้ไฟ สองร้อย องศาเป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็นำออกมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้เวลา สิบ นาทีเหมือนเดิมค่ะ ในระหว่างที่เรารอคอหมูย่างให้สุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว หนึ่ง ช้อนชา พริกป่น หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว หนึ่ง ช้อนชา มะนาว หนึ่ง ลูก แล้วก็ตามด้วยผักชีซอยนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับสูตรได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะๆนะคะ ชอบมะนาวก็ใส่มะนาวเพิ่มได้นะคะ นี่นะคะน้ำจิ้มแจ่วของเราบอกได้เลยว่าทานคู่กับคอหมูย่างนะคะ เข้ากันมากๆเลย พอเราทำน้ำจิ้มแจ่วเสร็จนะคะ คอหมูย่างของเราก็สุกพอดีเลย เดี๋ยวเราจะมาหั่นคอหมูย่างกันเลยค่ะ เราก็จะต้องหามุมให้ดีๆก่อนนะคะ ว่าเราจะหั่นอยากได้เฉียงเป็นฝั่งไหนนะคะ จากนั้นนะคะก็เอียงมีดประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ แล้วก็ค่อยๆสไลด์เนื้อไปนะคะ ให้มันได้ความบางพอดีๆนะคะ พอเราหั่นออกมานะคะ ก็เนื้อเนี่ยจะออกเป็นลายสวยมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าหันกลับไปดูหม้อทอดอีกทีนึงเนี่ย คือน้ำมันออกมาเยอะมากๆนะคะ ถ้าไม่มีเจ้าหม้อทอดตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าโห ไขมันจะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เทคนิคในการหั่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะต้องวางเขียงในที่ที่มันเรียบๆนะคะ แล้วก็ ทำให้เวลาหั่นเนี่ยเขียงมันไม่ขยับหรือเขียงมันไม่ดิ้นไปมานะคะ แล้วก็มีดต้องคมด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเนื้อของเราก็หั่นเอามาจะหั่นเละได้นะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วก็จัดลงจานให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากให้เราทำเมนูอะไรต่อๆไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับใครที่อยากดูรายการทำขนมของเราก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิป สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ